สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ปกกี้สตูดิโอมือนี้ปกกี้มีโอกาสขี่รถทีออก,กับรังกายเนาะก็เลยจะพาเพื่อนๆเ,เข้าไปสมอีกมุมหนึ่งของเมืองแมลบ์นซึ่งจะเป็นแนวใดนั่นติดตามปกกี้ไปเลยโอ้ยโอยๆตอนนี้ทั้งจับมือถือในะทั้งทัง้จับเข่ารถแนเนาะก็เลยเซฟไปเซฟมา อันนั้นเม่นันสิงซาสวรร์ที่สูงที่สุดของเมืองแมลบ์นตอนนี้กาลังถ่าขามทางอยู่บดยเนั่นก็นเป็นตึกสูงๆหลายบอ่อนนั้นนในเมืองแมลบ์นเลยเนาะบ่อนี่เอิ้นวานฮานโคสโกเนาะซึ่งปเป็นบ่อนที่ขายเครื่องจำนวนหลายเลยราคาถือน้ำหนัก มาฮอดแล้วเนาะอันนี้เอิ้นว่าด็อกแลน์ซ่งว่าเิ่นเป็นบอลโจดเหือนอหละเนาะเป็นบอลจอดเหือเหือสัมล้านเหือยอดอย่างน่งต่างๆซึ่งว่าทาเหือตัวนี้เนาะเพิ่อนเดี๋ยวจะเปิดให้บริการพวกแบบว่าจัดงานพาร์ตี้ส่วนตัวหรือว่างานแต่งงานหรือว่างานวันเกิดอย่างต่างๆเนาะ หรือบุษัญพันเพก็จะมะีบริการเป็นครุปทัวร์ขึ้นเฮือเพื่อลองตามแม่น้ำยารา ส่วนทางแคมทาเหือก็จะเป็นนะนะพวกอพาร์ตเมนต์หรือว่าออฟฟิศต่างๆแล้วก็มีห้านอาหารพว่จะเป็นสเต็กเฮาส์บาร์หรือว่าพวกอาหารทะเลอย่างต่างๆเป็นจังใดเพื่อนๆหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขและก็เพลิดเพลินไปกับการชมวิวน้ำปกกี้ในข้างนี้เนาะก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด u b s c r i b e หฮปปี้สจ๊วตเดียวเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขบาย